โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมด้วยทุกท่านนะครับ ผมก็อยู่กับณัฐวุฒิเกมมิ่งเช่นเคยยินดีต้อนรับสู่เกม Modern Warship 0.48.1 นะครับผมอัปเดตใหม่ครั้งนี้ก็ยิ่งใหญ่นะครับผมเริ่มมาก็ดูครับผมท่าเรือนะครับ อันนี้ผม ใช้เรือ Gerald Ford นะครับท่าเรือนะครับ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างครับผมมากมายครับผมเดี๋ยวจะบอกทีละข้อแล้วกันครับผมข้อแรกครับผม Battle Pass ในเดือนนี้นะครับ ก็จะมีเฮลิคอปเตอร์มิก 35 M Heat นะครับ แล้วก็ KF 21 นะครับผมก็จะรูปทรงจะคล้ายๆกับF22 Raptor ผสมกับ F35 นะครับ ต่อไปผมเรื่องของจะเป็นAdmiral Patriot นะครับ แหมเอาของฟรีมาอีกแล้วเหรอนี่ แล้วก็มีซู47เบอร์กัสนะครับ ต่อไปเลเวลที่ 13 ก็จะเป็น S70 นะครับ เลเวล19 ก็คือ A12 A192 อามัดนะครับ โทรศัพท์ผมอาจจะไม่ชัดก็ได้ครับผม ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปผม Panzer M นะครับ Panzer M แล้วก็เลเวล28 คือบูราวานะครับ ขีปนาวุธใต้น้ำนิวเคลียร์ เลเวล31 ก็คือ Marine 32 จะเป็น S500 33 จะเป็น AH1Z Viper นะครับ ผมลืมดูว่าของสัญชาติไหนนะผม เลเวล34 ผมกลับมาอีกแล้วนะครับผมเจ้า เทลนั่นเองนะครับผมพัดลมฮาตารินั่นเอง เป็นเลเซอร์นะครับผมไม่ใช่พัดลมนะฮะ แล้วก็เลเวลที่38 จะเป็น B1 Lancer นะครับ เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดของสัญชาติอเมริกานะครับ และเลเวล40 นะครับ SMX 31 นะครับผมเป็นเรือดำน้ำใน tier 3นั่นเอง ก็จะมีการโอ้ยแล้วก็จะมีการบอกความแข็งแกร่งด้วย ทุกอย่างจริงๆ นี่มีปืนใหญ่ที่เขาจะบอกความเร็วด้วย บอกความเร็วทั้งหมดเลย หมดเลย นี่บอกความเร็วทั้งนั้นเลย อันนี้ โอ้โห แค่นี้ก็ความเร็วของ โมนาก็ยังแพ้โคริสยานะฮะ ทั้งหมดเลยอ่ะ เกลี้ยงเลย โอ้โห หมดเลยนะครับ มีเอเลเฟนด้วย เกลี้ยงเลย มีกันเห็นเชื่อแบบ มีแบบมีความเร็วด้วย มีตอร์ปิโดด้วยตอร์ปิโดแบบมีความเร็ว เท่เหมือนกันนะครับ เท่เท่เท่ กล้องมุมกล้องอาจจะเออหน่อยนะครับ <laughs> นี่ครับ AH1Z Viper จะเป็นของสัญชาติอเมริกานะครับ แล้วก็มิก 35M ครับ ครับผมมิก 35 จะเป็นของรัสเซียผมขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับ ไม่นะพระเจ้าเสียดายจัง อะไรด้วยกัน แล้วก็เครื่องบินเขาจะถูก buff เลือดทั้งหมดเลย buff เลือดทุกลำเลย เครื่องบินทุกลำ ใช่เฮลิคอปเตอร์เขาก็ buff เลือดด้วยนะครับ ยกเว้นเฮลิคอปเตอร์ tier 1นะครับ นี่ผม buff เลือดหมดเลยทั้งหมด แบบนี้เลย โดรนด้วยนะครับ โดรนก็ buff เลือดนะครับ แล้วก็ bomber ไม่แน่ใจใช่เปล่า bomber ก็น่าจะโดน buff นะครับโห B1 แหมไม่เหมือนใครจริง แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะดูเรือดำน้ำนะครับ SMX 31 นะครับ เป็นเรือดำน้ำลำที่2ของฝรั่งเศสแล้วนะครับ ก็จะมีขีปนาวุธ3 burst นะครับ แชมป์2 burst 1ปุ่ม แล้วก็ Swarmer 1 burst นะครับ อันนี้เลยตอร์ปิโด3 burst นะครับ โอ้ น่าจะเป็นเรือดำน้ำลำที่2จากไทย096ที่มีตอร์ปิโดถึง3 burst นะครับ เจ๋ง แล้วก็เขา buff คือจะมีการ buff กับโดน nerf บ้าง คือส่วนใหญ่ที่ผมดู YouTube มาคือโดน nerf เรื่องเรดาร์หมดเลย ลดกันรัวๆนะครับ แค่เกือบจะทุกลำด้วยซ้ำไป ก็ผมจะยกตัวอย่างเช่น Gerald Ford ครับ ปกติแล้ว Gerald Ford นี่จะมีเลือด 401,000 นะครับ อันนี้ 460,000 นะครับ เยอะแค่ไหนเชียวคิดดูเองแล้วกัน ส่วนยามาโตะผม ยามาโตะ ผมคิดว่านะ Type 94จะยิงแรงขึ้นนะครับ จะยิงแรงกว่าเดิมนะครับ แล้วก็มิสซูรี่โดน nerf เรื่องเรดาร์นะครับผม แต่ก็แลกไปด้วยกับ Mark 7ที่แรงสุดขั้วนะฮะ แรงมาก กล้องผมอาจจะไม่ตรงตำแหน่งก็ได้นะฮะ แล้วก็มีการเปลี่ยนโมเดลผม เวลิคีนะครับ นี่มีไงสุด99 แล้วก็มีตราดาวด้วยครับผมสหภาพโซเวียตนะครับ ให้มันไฉไลกว่าเดิมนะฮะ เท่มาก ดูเรืออื่นกันสิ น่าจะไม่มีอะไรมากเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ จะมีรางวัลนะครับผมบัญชีผู้ใช้ก่อน นี่ผม ได้ระดับนะครับ แบบนี้เลย เป็นแบบหากเราทำเป็น อะไร ทำเลเวลแบบให้สูงสูงขึ้น ยิ่งสูงมากเท่าไหร่รางวัลก็จะยิ่งดีมากเท่านั้นนะฮะ สูงสุดนี่เลเวล60นะครับ ก็จะเป็นเซอร์คอนนะฮะ โอ้โหจรวดฮีโร่เซอร์คอน จะเยอะไปไหน แล้วก็จะมีโหมดใหม่ก็คือไม่ใช่โหมดใหม่สิ การบังคับแบบใหม่นะครับเฉพาะเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับก็คือจะเป็นการควบคุมเครื่องบินนะครับผมจะมีมือใหม่กับสำหรับผู้มีประสบการณ์ครับผม เป็นมือใหม่ก็แล้วกันนะครับรับรองเลยว่าเล่นยากพอสมควรถ้า ไงต้องฝึกอ่ะ ที่จริงอ่ะผมก็เคยเล่นแหละแบบเครื่องบินอย่างนั้นแหละควบคุมด้วยตัวเองงั้นอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้ยากเท่าเกมนี้นะฮะผม บางทีผมก็อาจจะลืมๆบ้างนะครับ เริ่มเกมดีกว่า ลูกชิ้นไก่ด้วยมื้อเที่ยง ที่เคี้ยวไม่ใช่ผมกินข้าว แมน โอ้ทิ้งระเบิดครับผม บันไซ โอ้โห แหวะ <laughs> ท่าผาดโผนนะฮะ ขึ้นยังหงลงยังหมายจริงเลย โอ้ ชะลอชะลอชะลอ ทิ้งระเบิดนะฮะการทิ้งระเบิด 201,000 202,000นะครับ ไปหาเป้าหมายอื่นนะฮะ 5004นะครับ FAX ลูกรักของเรานะฮะ เครื่องบินสายนี้ประสงค์ เฮ้ยยายา เรียบร้อย เวลาเล่นก็เล่นอย่างนี้แหละ ไอ้แบบมือใหม่มันไม่เท่าไหร่หรอกแต่เราแบบถ้าเกิดฝึกมีประสบการณ์นี้จะยากมาก เพราะว่าต้องไปเคยเล่นกับเกมอื่นๆก่อนที่มันเป็นเครื่องบินที่เราต้องควบคุมเองนะครับ ควบคุมอย่างยากอ่ะคิดดู สลับสับเปลี่ยนบ้างนะฮะ นี่จะไปหาความสูงก่อน เป็นไง โอ้โห 1,100 1,200 1,500 1,600 1,700 2,000 น่าจะทิ้งกลางอากาศเลยนะฮะ ประมาณ 5,000 นี้แหละ ความสูงน่าจะ 5,000 นะฮะยิ่งสูงมากเลยความเร็วก็ยิ่งลดลงนะครับตอนนี้ประมาณ 190 แล้วนะครับ ในโทรศัพท์ผมอาจจะไม่ชัดก็ได้นะครับ เพราะว่ากล้องจะไม่ค่อยชัด ไม่รู้เป็นไรครับผมเวลาผมเล่นในเครื่องของผมอ่ะมันจะแหลกอ่ะที่จริงอ่ะในเครื่องผมแม่มันก็เล่นได้นะครับ เครื่องผมก็เล่นได้ผม Android 10 ด้วยซ้ำไป แต่พอเวลามาเล่นจริงเอ้ามันคนละผลลัพธ์เลยที่ไหนได้โทรศัพท์แบบ แหลกอ่ะ แหลกแต่ว่าก็ยังดีกว่าเด้งออกนะฮะเดียวเด้งออกจากเกม ผมได้เวลาทิ้งระเบิดแบบ ฮิโรชิมาแล้วนะครับผมเดิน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 โอเดวาโดโดโดโนอา โอ้ไม่บันไซนะฮะ นี่เป็นไงอ้าวเรียบร้อยแตก นะครับผม ก็เป็นแบบนี้ครับผม ไปช่วงที่2กันก็จะการ ก็เป็นการควบคุมแบบนี้เลยนะครับผม โอ้โห เฮ้ยจะชนะไหมเนี่ย ไว้ผมพอ คือการควบคุมก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมต่อไปผมโหมดที่2 go มาผมโหมดที่2นี่ผมจะกด สามเหลี่ยมด้านบนของผม3ขีด ซ้ายบนกดคำว่าการตั้งค่า กดคำว่าการควบคุมแล้วเลื่อนบน นี่ครับผม สำหรับมือใหม่กับประสบการณ์ครับผมอันนี้ตัวช่วยควบคุมนะครับผมแนะนำให้ติดเอาไว้แล้วก็มีการผูกผันในแนวตั้งก็คือ เวลาขึ้นลงเนี่ยมันจะกลับด้านแล้วก็ผูกผันในแนวนอนก็จะเป็น เลี้ยวจากเราควบคุมซ้าย แต่ว่ามันไปหันขวาอะไรแบบนั้นน่ะนั่นแหละ ครับผมแต่นี้จะเล่นยากครับผมมันจะยากก็ตรงนี้แหละ อันแรกมันจะเป็นธรรมดาอยู่น้ำจิ้มอันที่สองนี่จะเป็น อะไรน้ำพริกก็บอก น้ำพริกแจ่ว โอ้แสงแดด ปุ่มเพิ่มความเร็วนะครับ โอเคครับผมมาเลย หมวดนี้ก็จะเล่นยากนิดก็อาจจะเล่นยากหน่อยนะครับ สวัสดีสบอล โดนอิสโมะ บันไซ เอา ลืมไป เฮ้ยเดี๋ยวผมจะบันไซให้ดูว่ามันจะ damage มันจะขึ้นหรือเปล่า ผมจะลองชนดูนะฮะ หาเรือไปเครื่องบินก่อน บันไซ ปุ้ม
ข้าว
damage ไม่ขึ้น
แม่เล่นของแม่เฉย
อัดคลิปไงโอ้ย นี่ครับผมเป็น ควบคุมก็จะยากหน่อยนะครับ ถ้าเราฝึกจนชินแล้วก็จะอาจจะเล่นเป็นได้นะครับ ทิ้งระเบิดใกล้ๆเลยนะครับผม โอ้โห แรงครับผมนะ เป็น FAX นะครับเครื่องบินสุดล้ำนะฮะ ล้ำยุค โอ้ โอ้โหโอ้โห <coughs> ถ้าผมชนนะถ้าเกิดGM ใส่ damage มันก็น่าจะดีนะครับผมแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ชนนะฮะ เสียของไปฟรีๆเลย แล้วก็จะมีนี่ครับผมด้านล่างนะครับ จะเป็นจุดทิ้งระเบิดนะครับยิ่งสูงมากเท่าไหร่เวลาจะถึงเป้าหมายก็จะช้ามากเท่านั้นนะครับ เหมือนนึกถึงตอนเครื่องบินทิ้งระเบิดใส่ฮิโรชิมาผมง่ายๆเลย
ไปเอาไอ้นั่นมาให้พ่อหน่อยเด้อ
แต่ว่าก็ไม่เกี่ยวนะ
โอ้ยเหนื่อยเนาะเลยมันถึงมาอัดแหงยังตอนนี้วะ เอาฟองก็สื่ออุ่นมาก
มันอยู่นี่ดิ ตั้ง
เบิดไปดิ
เนี่ยผม อึ๊บทิ้งระเบิด
ไม่ตาสิ
โอ้โห ขออภัยด้วยนะครับผมเมื่อกี้
เปิดลมมาหน่อยดิ
ฮะ
หันพัดลมมาทางนี้ดิ
โอเคผมก็ชนะแล้วนะครับ
เอาครับ
อืม มาค้าง
นอนไปเก็บนอนของห้องนอนกิน
เออ
ก็จะมีการ อัปเดตหลายๆอย่างครับผม
นะ
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละ
โอ้ยคัน
เอาไปปอกเอาบ่ ไปปอกเอาบ่
ก็ผมก็คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับผมแล้วNTWGamingขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ